สวัสดีครับ มาพบกับ Dead Space part ที่ 4 นะครับ หลังจากที่ เราขึ้น ยานอะไรเนี่ยมาที่ อะไรสักอย่างผมก็ไม่ค่อยเข้าใจฮะ ท้ายสุดครับ มันบอกให้ไปทางนู้นแต่เราไม่ไปครับ ชอบออกนอกลู่นอกทางอะ เฮ้ย ของเยอะ เสียงอะไรตึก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 ตลอดเลยเนี่ย งงแล้วเนี่ย อันนี้คืออะไรครับ ทอกบาร์ อ๋อ อ๋อ นี่คือผม แอบไปเล่นไอ แอบไปคราฟของมาครับ ตอนข้างนอกอะ ตอนที่ไม่ได้อัดไว้นะครับ ไอทอกบาร์นี่เอาไว้เปิดประตูอะ คือ ภาคนี้มันเน้นเก็บของ resource อะไรเงี้ย พวกทรัพยากรเยอะๆมา craft ของเขิงได้เยอะแยะเลยฮะ จะคล้ายๆเป็น เกมแบบ เก็บของอะ เก็บคล้าย Minecraft อะ เก็บพวกทรัพยากรมา craft นู่น craft นี่เยอะแยะมากมาย ลองเล่นมา ในเก็บของได้ไหมอุ้ย อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย ไอตัวนี้มัน ตัวเมื่อกี้มันรู้สึกจะฆ่าไม่ได้คุ้นๆอยู่ จำมันได้ฮะ ที่เราหนีมาจาก part ที่แล้วฮะ วิ่งเลย ถ้าเราไปสู้มันนี่คงเสียเวลาน่าดูอะ แวบ
I found the corrosion,
อุ้ยเสียงอะไร
and it's, well, it's a piece of shit. No way I can pressurize the cabin.
We'll have to remote pilot it back to the repair bay on the Roanoke.
Yeah, right. Let me look around. If I can build a remote relay, I can plant it on the hull.
เหมือนกับว่า ให้เราไปหารีโมทอะไรสักอย่าง อ่านเมื่อกี้ฮะ เนี่ย craft remote to replay call เดี๋ยวขอลงนี้ก่อน เห็นมันมีลิฟต์ลงได้ ยิงเลย แหม ไอตัว ถ้ามีหน้าต่างอย่างเงี้ยฮะ ผมว่ามันต้องมีตัวอะไรโผล่มาแน่ๆเลยเพราะว่า เฮ้ยเสียงอะไร เพราะตามสไตล์ Dead Space ฮะถ้ามีหน้าต่างอย่างเงี้ยมันต้องมีตัวอะไรกระโดดออกมาให้เราตกใจ ชัวร์ๆอุ้ย โอ้โห มึง ยิงระเบิดโอ้โหโดนตัวเองอีกเครียด หมาหมู่เหรอพวกมึงเนี่ย ทำไมเสียงมันยังไม่หมดเลยฮะ อุ้ยเลยไง ดีแล้วรีเอามาฝั่งนี้ก่อน พยายามอย่าอยู่ใกล้หน้าต่างฮะ เสียงอีกแล้วเสียงอะไรแก เสียงนู่นเสียงนี่เยอะจริง อยู่น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะเสียงมาจากฝั่งนู้น โอ้นี่ยาอะไรเนี่ยทำมาเริ่มเลย เหมือนจะว่าอุ้ย แอบมาตอนไหน ชอบมาทีเผลอ เอาละโอ๊ย มึงนี่จะเก่งไปแล้วนะ มาเยอะไปไหม คือพี่จะมา ตลอดเวใช่ไหม โอ้โห ระยะเผาขนเลยฮะ มึงจะเยอะไปนะบางทีเนี่ย เฮ้ย เสียงมาจากไหนเนี่ย รู้สึกมันจะมาเรื่อยๆนะฮะ นั่นไง เสียงมาแก เราต้องดึงระเบิดก่อน เผื่อมีตัวอะไรโผล่มา ได้ปล่อยอัดมันได้ บอกว่าตัวที่ salvage bot ก็คือตัวที่หาทรัพยากรเราไปรอที่เบนแล้ว มันคงหาของมาได้ นี่เสียงมันอีอาร์ตลอดเลยเนี่ย ผมเป็นโรคจิตฮะถ้าได้ยินเสียงอะไรเงี้ยมันจะแบบ จะอยู่ไม่ได้อะต้องฆ่ามันให้หมดก่อน ไม่งั้นเวลาเดินหาของเดินหรือว่าแก้สนามมัน แล้วมันไม่สบายใจฮะ มารีบมา เสียงมันเหมือนอยู่ฝั่งนู้น นี่เรามีลูกระเบิดจากตัวศัตรูฮะเอาไว้ใช้ได้ เฮ้ยมันไม่มาจริงฮะ ไม่รอละ ข้ามฝั่งนู้นดีกว่า ถือระเบิดเตรียมไว้ตลอดเลย อย่าระเบิดขึ้นมานะ ระเบิดอัดตัวนี้ <laughs> ถึงขั้นอาจจะเลี่ยงได้ง่ายๆฮะ อุ้ย โหตกใจ มึงนี่ โอ้โหมาเป็นชุดเลยคราวนี้ ไอ้พวกนี้แม่ง มารอบกัดจริงเลย เราอุตส่าห์รอมันวิ่งมาแม่ ดันมาแบบโผล่ตอนที่เราแบบเผลอๆเขียนจริงพวกนี้ มีอะไรผมอีกเนี่ย เกมนี้ไม่เหมาะคนขวัญอ่อนเลยฮะ หลอน นี่คืออะไร ให้เราแก้ปริศนามาเนี่ย ปึ๊บ insert remote ไม่ได้ อ๋อ รีโมท ให้เราหาก็ได้มาแล้วนี่ ครับรีโมท U I found 1 of 3 chapter อ๋อ คือ ต้องมา เอาไอ้ครับรีโมทมาใส่ตรงเนี้ยฮะ ซึ่งมันมี3ชิ้นชิ้นส่วน ผมเพิ่งได้ชิ้นเดียว เมื่อกี้มันบอกฮะ1 of 3 คือเหมือนที่เราเก็บเมื่อกี้ได้ชิ้นเดียว คงต้องหามาเพิ่มอีก 2 ชิ้น ซึ่งมันอยู่น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะ แหมมึงอยู่อย่างนี้โผล่มาลุกตายเลยเนี่ย หลอนกันเลยทีเดียว รีโมทเทสคิดบอร์ด อ๋อ นี่ไง 1แล้วไข่2อัน โอเค 2 เท่ากับรีเทิร์นนี่ ตัวนี้กลับมา หาของให้เรา เราอย่าเพิ่งหาของ เล่นตามเนื้อเรื่องก่อน แต่ก่อนที่เราจะไปเราก็ต้องปล่อยตัวนี้ก่อน โอ้ย2ตัวแล้วเหรอ เฮ้ย เหมือนกับว่า เรามีตัวบอทหาของ2ตัวแล้วเมื่อกี้เห็นมันเขียนอยู่2อัน เนี่ยอีกตัวหนึ่ง ฉะนั้นเราก็ต้องปล่อย ไว้2ตัวเลยฮะ เกมนี้เรามีตัวนี้ช่วยหาของได้ก็ สบายไปอย่าง เนี่ย แหม หน้าต่างทะลุทุกอะไรนะ แน่ได้ชิ้นที่2แล้ว โอ้ยทำไมหาง่ายจังอะ ครบ3ชิ้นแล้วครับ ขอลงไปล่างก่อนเผื่อมีของให้เก็บ นึกว่าจะหายากกว่านี้ เล่นอยู่ติดๆกันเลย โอ้โหมาอีกแล้ว มาระยะพอคนแล้ว ชอบมากัน ตอน กำลังเผลอทุกทีเลยนะ กวนตีนจริงๆเสียงเสริงนี่ จะเอาหลอนไปไหนครับ แค่นี้ก็หลอนจะตายอยู่แล้ว อ๋อรีบหาย นี้เราได้ของครบแล้วครับ เราไป install เครื่องนั้นดีกว่า ตรงนี้เปล่า หรือต้องไป install ตรงที่ตรงกลาง ดูก่อน นี่ครบแล้ว มีครับ ครับเลย ปึ๊บ อะไรอะ ผมว่าน่าจะไปใส่ตรงกลางมากกว่า นี่ objective add แล้ว install remote retray นี่ใส่แล้ว
Hey, that worked!
มันเป็น เหมือนยาสักอย่างตรงนี้ฮะ
I can see the shuttle readout. Okay, hang on. I'm going to try and start her up.
No good. It's out of fuel.
Wait, there should be a refueling station on the upper floor. Here, I'm sending you the coordinates.
Okay. I'll head up and refuel the shuttle. We can try restarting it after that.
โอ้โห ชีวิตไอแซคมันจะอะไรกันขนาดนั้นฮะ เพราะว่าอุตส่าห์ใส่รีโมทได้แล้วน้ำมันหมดอีกอะไรเนี่ย no fuel เราต้องไปหาน้ำมันมาเติมเชื้อเพลิงให้ยานมันไปได้ครับโอ้ชีวิต ไปตามทางก่อนน่าจะมาทางนี้แหละ เมื่อกี้เห็นมันชี้ขึ้นมา นี่ไง มีตัวอะไรโผล่มานะ เฮ้ย ก่อน เหมือนมีของ ไม่มีนี่ ดูจากสถานการณ์แล้วน่าจะมีตัวอะไรโผล่มา มันคงไม่ปล่อยให้เราหาของ นั่นไงเสียงมาแล้ว มันคงไม่ปล่อยให้เราหาของง่ายๆหรอกครับ ตามสถานการณ์ อ๋อ ลงไปหน้า แต่ว่ามันตันวะ มีลิฟต์ด้วย เฮ้ย นั่นไง นั่นไง อือหือ หือ อือหือ มาสองฝั่งเลยเว้ย ชอบมา เอ้า ทำไมศัตรู ศพมันหายไปไหน เมื่อกี้กำลังจะเก็บของที่ศพเลย พวกศพเนี่ยเราฆ่าแล้วเราจะไป รูทพวกของได้อีกนะฮะ เมื่อกี้ยังไอตัวนั้นยังไม่ได้รูทเลยหายไปไหนก็ไม่รู้ โอ้นี่เครื่อง ทางนี้ไม่ได้ไป ไปก่อน ออกนอกลู่นอกทางก่อนนะ เพราะว่าเรา มันน่าจะมีของให้เราเล่นๆเยอะ แต่ติด อ๋อเต็มแล้วนี่ไม่ต้องเติม นี่ไง ขอให้เก็บจริงด้วย นี่เหมือนเป็นทางเดิม ที่เรามาเมื่อกี้ นี่ประตูมันล็อกข้างล่างอะ อุตส่าห์มาเพื่อเก็บของชิ้นเดียวก็มาเนี่ย เต็มที่ชีวิตมาก ไป ตามเรื่องทิ้ง Activate เติมน้ำมัน Progress Save Attach Fuel อะไรกัน อ๋อ พามาคัตเตอร์เต็มเฉยเลย ไปทางนี้ Manual Connection Require Manual คือ ทำเอง ทำไง อ๋อ นี่ไง โห นี่ดึง ใช้คีย์ติดดึง โอ้ย เสียงอะไรแวบๆ โอ้โห มึงนี่ นี่น่าได้ยินเสียงมึงก่อนนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มึงเดินมางี้เลยเหรอ เดินมาแบบหน้าด้านมาก ดูมัน ยังคลานมาหาอีก มีเหรอ นั่นไง จะเกินไปแล้ว จะเยอะไปนะบางทีเนี่ยศัตรูเนี่ย บางทีศัตรูก็เยอะเกินไปนะครับ
Okay, tank's full. Try again.
โอเค
That's more like it.
เติมน้ำมัน
Okay, I'm initiating a test fire of the shuttle's engine.
ไฟลุก
Take cover. This could get hot.
ไฟลุกแล้วครับไปไหนต่อ
That stupid bloody ancient technology. Oh God. Isaac, I think I just started the launch sequence and I don't know how to stop it.
You what?
Look, just get out of that chamber before it bakes you to a crisp.
เนาะ รู้สึกจะเกิดปัญหาอีกแล้ว อะไรเอ่ย แอด Return to Shuttle Bay กลับไปที่ Shuttle Bay ครับ เห็นมีตัวอะไรบ้าๆโอ้โหไฟไหม้แล้ว หุ้ยตัว โอ้ เพิ่งเห็น เดี๋ยวบอกต้องเดินผ่านพวกนี้ไปนะ แน่ๆเลยครับ โอ้โห โอ้โหซอมบี้ตายด้วย ให้โดนไฟ ไปวิ่งสู่ฟัด โอ้โห เดินเล่นไม่ได้โอ้ยเอ้ยไอตัวนี้ มัน นั่นนี่หว่า เฮ้ยมาที่ถูกปะเนี่ย
Initiating launch protocol.
ลงมาแล้วน่าจะถูกอะฮะไอตัวนั้นมันตัวฆ่าไม่ตายครับผม
All hands,
จำได้
clear the launch chamber.
จำติดตาเลย
All hands, clear the launch chamber.
โอ้โห
Beginning systems check.
อุ้ยโผล่มาก็โดนเลยกู ไปไหนอะ ลิฟ ไปตันไปไหนวะ ตันแล้ววะ ลิฟ ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับในวันนี้ ไอตัวฆ่าไม่ตายนั้นมันต้องตามมาแน่ๆเลยตามสถานการณ์ ไหนต่อ โอ้โหไฟไหม้หมดแล้ว วิ่งไม่คิดถึงโอ้โห ตกใจดูยังหน้าด้าน ไปแล้ว คุณนะเสียงนี้ เฮ้ย ไอตัวนี้ โอ้โหมันมาแบบ มันมาแบบไม่ตั้งตัว
The airlock door is stuck!
ชิ่งเลย อย่างด่วน
If the shuttle launches before it opens!
Son of a bitch!
อันไหน
All right, I'll check the gears.
อะไรปัญหาอะไรอีกเช็คเกียร์อะไรอีก โอ้ชีวิตมาตบเหลือเกิน เช็คเกียร์แล้วนะ อันไหนตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าจังหวะนี้ผมวิ่งอย่างเดียวแล้ว ไอเสียงตัวนั้นมันตามมาโอ้โหมันมาแล้วเสียง โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ไฟแก่ไฟไหม้ อื้อหือ โหดูมันไฟมันพุ่งอย่างนี้เลยกวนตีนมากเลยนะ ใครจะไปรู้มันออกทางนี้วะ
Flight systems nominal. System check complete.
What เหนื่อย ไอตัวนั้นจะตามอีกแล้ว มันรู้ให้ความรู้สึกเหมือนเนเมซิสนะฮะในไบโอ3อะมันจะตามเงี้ยมันฆ่าไม่ตาย อุ๊ย เคลียร์ออฟตาเกียร์ เกียร์ไหนวะ
There's something wedged in the gears.
โอ้โห แล้วดูลม
Looks like military ordnance. I'm gonna try to clear it.
Explosives!
อ๋อ นี่
Oh God, be careful, Isaac.
อ๋อ มัน กล่องติดครับ ต้องยิง ไอ้ถังน้ำมันติด ชีวิตมันจะบัดซบไปแล้ว
Isaac, the shuttle's gonna launch any minute. How's the door?
The gears keep getting jammed.
เฮ้ย เฮ้ย มีตัวซอมบี้ด้วยเหรอวะ
I'm clearing them as fast as I can.
มีซอมบี้มากวนตีนอีกดู โอ้โห ชีวิตไอแซคมันจะอะไรขนาดนั้น โอ้ย
Oh God, it's begun the final countdown. Isaac!
I'm almost there.
Final Countdown
Shit keeps getting caught in the gears.
Final Countdown เราต้องรีบไปให้ทัน โอ้โห เอา ไอแซค ตายไหม ชีวิต ไปแล้ว หลุดไป แล้ว หลุดมากลางอวกาศ
You did it! He did it!
ที่ดิอิด
Thank God, Isaac!
แม่
Okay, everybody, let's get the docking bay ready to receive the shuttle.
มึง
Isaac, we'll see you when you get back.
ฉันจะรอแกกลับมานะ ไฟล์ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยทำมาดีตรงนี้ใจ รู้ไหมชีวิตกูผ่านอะไรมาบ้างเนี่ยฮะ ตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้ว HZ กาวสกลาวอะไรวะ อ๋อ ก็เหมือนกับ ปรับองศาให้มันเป็น ปกติครับเทอร่าโนวาตาดอกเสียงอะไรวิอุ้ยอุ้ย หืม เสียงอะไรปุ้ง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 มันโดนตูมระเบิดฮะ งงเลย งงเลยทีเดียว ดูมันดูมันเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันตามเราอะ เฮ้ย ระเบิดนี่กวนตีนมากเลยฮะมันตามเราฮะ ดูดู ต้องบินหนีเหรอ อุ้ยอะไรระเบิด ยิงทิ้งแม่งเลย บังอาจมาตามเรากวนตีนเฮ้ยอะไรอะ เหมือนเป็น อะไรไม่รู้ว่าแต่เราอย่าไปยุ่งมันดีกว่า โอ้โหไม้ขวางเต็มเลยนะยิงซะ เกะกะ ดูมันดูมันดูมัน ไปอย่างไร ออกซิเจนขอออกซิเจนหน่อยใช่ไหม O2 อ้าวไม่ได้ยังไง น่าจะลงนี้ได้นะให้เดา โอเคลงได้ ไปไหนต่อ เอ้า เฮ้ยเห็นกล้อง ไหนอะไปไหนอะ ไปไหนเนี่ยงง ข้างบน22 เมตร ไปยังไง ยังไงฮะ
So, how's the shuttle look?
Yeah, this thing needs more than plating. It's missing the port engine.
There's a small wreck near the Greeley.
โห ทางแม่ง โคตรงงเลยฮะ
It could be a shuttle.
We should check it out.
All right, Rosen, Locke, suit up. You're on engine duty.
But sir, my legs...
Yeah, I'm not asking you to do jumping jacks. Now get moving.
All right.
ไปไหนต่อ
Hey, Rosen, I'll meet you there.
Whatever.
ไปไหนต่อ Add Cover port engine for the cruiser ไปไหนอะ งง นี่มันทางเดิมที่เราเคยมาแล้วเนี่ย จำได้ เอ้า มันบอกไปทางนี้ แดงไม่ใช่ฮะ ขึ้นยานหรือเปล่า น่าจะขึ้นยานนะ ใช่แล้วครับ มันมีลูกศรชี้อยู่ ไป let's go ฉาก นั่งอวกาศนี่มันอลังการจริงนะ ให้ความรู้สึกเหมือนเราไปนั่งอยู่บนนั้นจริงเนี่ย ผ่านพวก ซากกองขยะอวกาศอะไรเงี้ย อารมณ์ ฟีลลิ่งเต็มที่เลยฮะ โอเค แล้ว เห็นโลกดูมันนะ โอเคเซฟ อ้าว chapter 7แล้วครับ โอเค งั้นเดี๋ยว เราจบไปที่ part นี้ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวต่อ part หน้าแล้วกัน chapter 7 มาต่อ part หน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ